นี่คือบล็อกทุกชนิดที่หาได้ใน Minecraft และผมจะเก็บมาให้ครบในโหมด Hardcore ซึ่งมันก็มีบางบล็อกที่หาง่ายสุดๆ และบางบล็อกที่หายากสุดๆ และแน่นอนว่าบล็อกแรกที่เราจะต้องเก็บก็คือไม้ แต่เดี๋ยวนะ เอกมัยหายไปไหนอะ ออกไหมครับ อุ้ย ได้แล้ว โอ้ ถ้าอย่างนั้นก็ <coughs> เอาล่ะทีนี้ก็กลับมาที่การตัดไม้ ปัจจุบันเวอร์ชัน 1.20 มีไม้อยู่ทั้งหมด 11 ชนิด ซึ่งมันก็มีหลายชนิดที่ผมมีอยู่แล้ว แต่ในเมื่อมันเป็นการเริ่มต้น ผมจะเดินทางไปตัดไม้ทุกชนิดเลยก็แล้วกัน มาเริ่มกันที่ไม้สุดโปรดของผม Dark Oak ผมคิดว่าเท่านี้ก็น่าจะพอสำหรับไม้ทั้ง 13 รูปแบบแล้ว ไปตัดไม้ที่เหลือกันดีกว่า และสำหรับไม้ spruce ก็อยู่ข้างๆบ้านผมเลย ทีนี้ก็ตัดไผ่ที่ปลูกไว้ด้วยกันแล้วกัน ต่อไปใน list ก็คือโอ๊กและ birch และจากที่บินสำรวจไปก่อนหน้านี้ ผมก็เลยรู้ว่า biome Cherry Grove อยู่ใกล้นิดเดียว แวะตัดอย่างรวดเร็ว ทีนี้ก็ได้เวลาเดินทางไกล ไปตามหาไม้อีก 3 ชนิด ซึ่งก็คือ acacia jungle และแมงโกรฟ แต่ก่อนอื่นขังกบตัวนี้เอาไว้ แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะว่าผมอยากจะบูลลี่น้องกบหรอกนะ คือท้ายๆคลิปผมต้องทำ fog light อะมีเหตุผลไหมล่ะ กลับเข้าเรื่องตัดไม้ดีกว่า เท่านี้ไม้ใน Overworld ก็ครบหมดแล้ว ไปนรกกันดีกว่า ซึ่งเราต้องการไม้ warp แล้วก็ไม้ crimson และนั่นก็คือไม้ชนิดสุดท้าย ทีนี้ก็เก็บไม้ที่ได้มาไว้ในกล่อง และเราไม่มีที่วาง เพราะฉะนั้นขอแนะนำให้รู้จักกับฐานที่มั่น หรือก็คือจุดไว้วางบล็อก เอาเป็นว่าเรียกว่าฐานที่มั่นดีกว่า งั้นก็หยิบ beacon เคลียร์ต้นไม้ วาง beacon และเปิดใช้งาน ต่อไปก็คือการเคลียร์ต้นไม้ทุกต้นที่อยู่ในจุดที่เราจะทำฐานที่มั่น ถ้าอย่างนั้นก็ ต้นสุดท้ายผ่านไป ทีนี้ก็ทำให้เนินตรงนี้หายไป และตีขอบให้พอดีกับฐานที่ออกแบบเอาไว้ แล้วก็ทำให้ลึกลงไปสัก 5 บล็อก ปูพื้นด้านล่างด้วยขนแกะสีดำ วางกำแพงด้านข้างด้วยบล็อกสีดำๆ และปูพื้นด้วยกระจกเพื่อให้ม็อบไม่เกิด เท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย และใช่ผมใช้เวลา 5 ชั่วโมง 10 นาทีกับการทำฐานที่มั่น และมันสนุกสุดๆเลยแหละ สุดๆเลยในเมื่อเราก็สร้างเสร็จแล้ว มาเริ่มวางไม้ที่ได้มากันเลยดีกว่า และแถวแรกก็เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็เหลืออีกแค่ 891 บล็อกเท่านั้นเอง เยี่ยมเลย เพราะฉะนั้นก็วางไม้กันต่อ แปะปุ่มสุดท้ายเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย คือถ้าพวกคุณไม่สังเกตผมเรียงสีไม้ให้มันสวยๆด้วยนะ แบบว่าผมค่อนข้างภูมิใจกับมันอะเพราะฉะนั้นก็ดูซะ บล็อกโซนต่อไปที่เราจะต้องหาก็คือโซนหิน ซึ่งข้างล่างบ้านผมก็มีเต็มเลย แกรนิต ไดโอไลท์ และแอนเดอร์ไซต์ และไหนๆก็ลงมาข้างล่างแล้ว มาแวะขุด deepslate สักหน่อย แถมระหว่างนั้นผมยังเจอ deepslate coal ซึ่งไม่ใช่บล็อกที่หาได้ง่ายๆ โชคดีแบบนี้พรุ่งนี้ผมจะสะดุดตะปูไหมเนี่ย วาง dirt แล้วก็เปลี่ยนเป็น mud เพื่อที่จะมาทำ packed mud พร้อมกับ mud brick ที่นี้ก็แปรรูปบล็อกที่ได้มา และเริ่มวางกันเลยสำหรับแถวต่อไปผมต้องใช้ Black Stone ซึ่งแน่นอนว่าผมก็มีอยู่แล้ว หยิบ Smooth Stone และบาซอลไปด้วย ทีนี้ก็วางกันต่อเลย โอ้ย โซนต่อไปก็จะเป็นบล็อกที่ทำมาจากทรายทั้ง2ชนิด นั่นก็คือ sand และ red sand และแถวบ้านผมไม่มี biome mesa ใกล้ๆ ผมก็เลยมาสร้างประตูบนหลังคานรกเพื่อมาที่ mesa ที่ผมเคยบินผ่าน และขุดทรายทั้ง2ชนิดกลับบ้าน และผมก็พยายามเอามันไปเผา ทั้งที่จริงๆมัน craft เอาได้เลย คนที่ไหนเขาใช้ sandstone กัน ทีนี้ก็ได้เวลาเอาบล็อกที่ได้มาไปวาง เรียบร้อยสำหรับในส่วนของ sandstone ต่อไปก็คงเป็นบล็อกควอตที่อยู่ข้างๆกัน หยิบควอตและเอามาแปรรูป ทีนี้ก็วาง รวดเร็วทันใจ มาต่อกับส่วนบล็อกหินธรรมดาดีกว่า ซึ่งอย่างเดียวที่ต้องหยิบก็คือ moss block ไว้สำหรับทำบล็อก mossy ต่างๆ และกลับมาวางบล็อก ต่อจากนั้นก็จะเป็นบล็อกที่ได้จาก The End และ Nether แถม brick อีกนิดนึง ซึ่งของพวกนี้ผมก็มีอยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็แปรรูปและวางกันต่อ ทีนี้เราก็มาถึงบล็อกที่ผมไม่มี เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวนะ นี่มันผิดที่นี่หว่า โอเค ถ้าเห็นวัวตัวนั้นก็แปลว่าถูกที่แล้วล่ะ แวะตัดไม้ทำประตู และมาเริ่มขโมยบล็อกเลยดีกว่า วางอุปกรณ์ดำน้ำที่ดีที่สุด เสร็จแล้วก็ได้เวลาเริ่มขุดบล็อก ซึ่งผมต้องใช้ Dark Prismarine Prismarine Brick Sea Lantern และ Prismarine Block แถมด้วย sponge อีกหน่อยนึง เท่านี้เราก็หมดธุระกับที่นี่แล้ว กลับมาวางบล็อกกันดีกว่า เท่านี้ในโซนนี้ก็เหลือแค่ TNT กับบล็อกที่ทำมาจากเหล็ก ซึ่งผมก็มีวัสดุพร้อม craft เลย งั้นก็ได้เวลาวางบล็อกชุดสุดท้ายของโซนนี้ และนั่นก็คือบล็อกสุดท้ายของโซนนี้ แต่ผมก็จะเก็บแร่ตรงกลางกับ Reinforced Deep Slate เอาไว้หาทีหลัง และถ้าคุณคิดว่ามันดูแปลกๆที่เว้นเอาไว้ ถึงยังไงคุณก็ไม่มีสิทธิ์ โซนต่อไปก็คือบล็อกธรรมชาติ ซึ่งโซนนี้ก็มีบล็อกที่หายากและหาง่ายรวมๆกันไป มาเลยกันที่บล็อกหาง่ายก็คือบล็อกประเภทดิน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไมซีเลียม และผมเองก็เคยบินผ่านเกาะ mushroom มาแล้ว มันก็เลยเป็นเรื่องง่ายที่จะมาเก็บไมซีเลียมและบล็อกเห็ดอื่นๆแถมยังมี root เจอให้เก็บซะด้วย และจะบอกอะไรให้ หลังจากนี้ผมแวะมาหาต้น azalea ต้นนี้หลายรอบเลยแหละ ก็แปลว่าคนมันขี้ลืมมาช่วยไม่ได้ บล็อกต่อไปที่เราต้องการก็คือ mud block ซึ่งสามารถเกิดได้ตามธรรมชาติที่ mangrove swamp และที่นี่ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมยังสามารถเอาไปใช้ได้ เสร็จแล้วก็แวะมาหยิบ red sand แล้วก็บินมาจุดที่มี iceberg เพื่อที่จะมาเก็บน้ำแข็งทั้ง 3 ชนิด ระหว่างนั้นผมก็พยายามจะเก็บ snow layer แต่ผมไม่มี shovel silk touch เพราะงั้นก็เก็บแค่ snow block ไปก่อนก็แล้วกัน และเท่านี้ก็น่าจะเริ่มวางบล็อกกันได้แล้ว เรียบร้อยไป 2 แถว เริ่มเดินทางหาแร่กันดีกว่า มาหาไกลบ้านสักหมื่นกว่าบล็อกก็น่าจะพอแล้ว และดูเหมือนว่าถ้ำนี้จะมีบล็อกที่เราต้องการ ก็คือ dripstone ทั้ง 2 แบบ และต้องขอบอกเลยว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ดีสุดๆ เพราะว่าการสำรวจครั้งเดียวทำให้เราได้แร่มาเกือบครบทุกชนิดขาดก็แค่ emerald เท่านั้นเอง เท่านี้ก็ได้เวลากลับบ้าน เพราะฉะนั้นก็ได้เวลามาจัดการเรื่อง snow layer ซื้อหนังสือ silk touch แล้วมารวมกับดินดูดี ทีนี้เราก็สามารถมาขุด snow layer ได้แล้ว ถ้าอย่างนั้นก็มาวางอีกแถวกันเลย ทีนี้สำหรับแถวต่อไปเราต้องเข้าไปที่ Nether ซึ่งบล็อกส่วนใหญ่จริงๆเราก็มีอยู่แล้ว แต่ที่ยังไม่เคยมีเลยก็คือ Crying Obsidian แต่ trade กับ Piglin แค่แป๊บเดียวก็ได้แล้ว ใจดีขนาดนี้ก็อย่าลืมให้เขาได้พักผ่อน เอาล่ะก็มาวางบล็อกเพิ่มกันอีกหน่อย เท่านี้ก็มาถึงอีกแถวที่ผมยังไม่มีบล็อกเก็บไว้เลย และหนึ่งในนั้นก็คือ cobweb ซึ่งก็สามารถหาได้จาก mineshaft ที่ผมเคยสำรวจไปแล้ว ต่อไปก็แวะมาที่ Nether เพื่อเอาบล็อกแร่ทองและควอตทีนี้ก็กลับมาบินหาถ้ำใกล้ๆบ้าน และขุดเหล็ก copper ทอง เพื่อเอาไว้รวมกันทีหลัง แถมระหว่างนั้นผมก็เจอ emerald ซะด้วย เพราะฉะนั้นก็ โอะ คุณไม่เห็นอะไรทั้งนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะผมเจออีกอัน และแน่นอนว่าไม่ลืมใช้ silk touch ทีนี้ก็แวะมาที่บ้านแล้วก็craft raw block เก็บไว้ก่อนสำหรับบล็อกต่อไปที่เราต้องการก็คือบล็อก Ancient Debris ซึ่งผมก็สามารถใช้ขนแกะจากฟาร์มสุดเทยังติดอยู่อีกเหรอ เอาเป็นว่าขนแกะของผมมันสามารถเอามาใช้craft เตียงได้เยอะเลยแหละ กลับมาที่Nether ทีนี้ก็ขุดลงมาถึง Y14 ขุดทางยาวๆ และเริ่มใช้เตียงระเบิดกันเลย ซึ่งหลังจากที่ระเบิดไป 4 เตียง ผมก็ไม่เจออะไรเลย ผมก็เลยคิดว่าไปขุดแถวๆขอบ chunk น่าจะดีกว่า แล้วมันก็ดูเหมือนว่าจะดีกว่าจริง ๆ ผมพกเตียงมาทำไมนะ ขอไปก่อนก็แล้วกันนะ เป็นทริปที่สนุกดี ค่อยกลับมาสนุกต่อตอนหา netherite block ก็แล้วกัน ทีนี้เราก็เหลือแค่บล็อก glowstone แล้ว ขุดสักบล็อกหนึ่งแล้วก็กลับไปวางกันเลย ในแถวต่อไปผมจะเก็บ froglight ไว้หาทีหลัง เพราะงั้นก็หยิบ amethyst ในห้องเก็บของมาวางก่อนเลย และแถวต่อไปก็เช่นเดียวกัน ผมจะเก็บ deep dark ไว้ทีหลัง แต่ก็จะวางบล็อกง่ายๆในแถวนี้ลงไปก่อน เอาล่ะมาที่แถวต่อไป ซึ่งหลักๆของแถวนี้ก็จะเป็นใบไม้ แล้วก็pumpkin เมลอน และ sponge เท่านี้ก็พร้อมวางอีก 2 แถว เสร็จแล้วก็แวะมาที่ฟาร์มผึ้งเพื่อมาหยิบ honeycomb ไปทำ honeycomb block แวะมา craft แก้วน้ำเก็บไว้เพื่อต้องตักน้ำผึ้งไปทำ honey block ทีนี้ก็ออกสำรวจหารังผึ้งใกล้ๆบ้าน แต่ว่าผมก็ไม่เจอเลย เพราะฉะนั้นก็ หยิบของที่ตัวเป็นคนวางนับว่าขโมยหรือเปล่านะ เอาละทีนี้ก็วางไว้ตรงนี้เผื่อว่าผึ้งข้างในจะออกมาหาเกสรและผลิตน้ำผึ้งให้เราบ้าง แต่รู้อะไรไหม ในนั้นไม่มีผึ้งด้วยซ้ำอะแวะมานรกเพื่อเก็บใบไม้และพืชผักและหมูเดินได้ อันนี้ไม่เกี่ยวแต่สนุกดี กลับมาหยิบบล็อกข้าวและมาวางกันต่อ จุดหมายต่อไป Coral Reef ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่ผมมาขุด red sand และแน่นอนว่าเรามาที่นี่เพื่อเอาบล็อกปะการังต่างๆ และก่อนจะกลับก็แวะมาเก็บ mangrove root ไว้สำหรับวางกับบล็อกปะการัง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเมื่อทุบวงจรของฟาร์มผึ้งออก เราจะได้มาเก็บน้ำผึ้งด้วยตัวเองได้ ทีนี้ถ้าเราวางน้ำไว้ข้างล่างแบบนี้ เราก็สามารถวางปะการังได้เลย เสร็จแล้วในกลุ่มบล็อกธรรมชาติก็จะเหลือบล็อกง่ายๆอีกไม่กี่บล็อก เช่น kelp bamboo slime honey ที่ต้องรออีกหน่อย แถมด้วย copper รูปแบบต่างๆ แน่นอนว่าอย่าลืมแว็กซ์ไว้ด้วย ส่วนที่เหลือก็วางไว้ให้ทำปฏิกิริยากับออกซิเจน เอาล่ะมาวางบล็อกที่มีกันก่อนเลยสำหรับหมวดหมู่ต่อไปบล็อกของใช้ต่างๆ และขอบอกเลยว่าหมวดหมู่นี้ craft โคตรเยอะ ก่อนจะเริ่ม craft ยาวๆ มา craft บล็อกประเภทไฟที่ craft ง่ายๆ แล้วไปวางกันก่อนเลย ต่อไปก็ได้เวลา ปวดนิ้ว <coughs> นั่นใช้เวลา 40 นาที ผมนั่ง craft ของในเกม Minecraft มา 40 นาที นี่สินะชีวิต เอาล่ะทีนี้มาเก็บบล็อกอื่นๆที่ยังไม่มีให้ craft กันดีกว่า เช่น ระฆังจากหมู่บ้านวิลเลเจอร์ เพราะฉะนั้นผมก็ขอไปก่อนแล้วกันนะ ต่อไปก็แวะมาที่ฟาร์ม lead เพื่อมาหยิบธง pillager สักอันหนึ่ง เสร็จแล้วก็ออกหา crying obsidian สำหรับ respawn anchor และมันต้องใช้ glowstone ด้วยสำหรับบล็อกต่อไปเราต้องมาที่ซากโบราณ เอา piston กั้นไว้ ทีนี้ก็วาง cobweb และปิด piston และพอเวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งบล็อกประเภท falling block ก็จะกลายเป็นไอเทมให้เรา suspicious gravel ได้แล้วก็มาต่อกันที่ desert temple เอาล่ะทีนี้ก็กดปิดปุ่ม ฮะพลาดไปก็ไม่เป็นไรยังมีเหลืออีก และเท่านี้ก็เรียบร้อยกลับบ้านกันดีกว่าแวะ wax copper สักหน่อยเสร็จแล้วก็เริ่มวางบล็อกกันได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยไปแล้วส่วนหนึ่งแวะมาดู copper กันสักหน่อย แต่เดี๋ยวนะ copper มี4 stage อย่างนั้นเหรอ เอาเป็นว่าปล่อยให้เป็นปัญหาของอนาคตก็แล้วกัน ทีนี้ก็เหลือป้ายกับพาหนะต่างๆที่ต้อง craft แวะ wax copper อีกรอบหนึ่งทีนี้ก็เริ่ม craft กันเลย เอาล่ะทีนี้ก็มาเริ่มวางกันเลย และสำหรับการวางเรือผมจะวาง target block ลงไปก่อน เพื่อที่จะไว้เล็งว่าต้องวางตรงไหน เสร็จแล้วก็วางเรือและก็minecart เท่านี้หมวดหมู่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย และก่อนจะไปหมวดหมู่ต่อไป ผมว่าเรากลับมาหา Reinforced Deepslate กันก่อนดีกว่า craft ของเยอะขนาดนี้ทำเอาผมอยากเปลี่ยนบรรยากาศเลย แต่ก่อนหน้านั้นขอแวะ copper แป๊บหนึ่งเอาล่ะอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือการเตรียมอุปกรณ์เก็บของและออกเดินทาง เสร็จแล้วก็หายอดเขาสูงที่ไม่ไกลมาก และลองขุดลงไปดูเผื่อว่าจะมี Ancient City พอลงมาถึงก็ค่อยๆ ขยับอย่างระมัดระวัง และดูเหมือนว่าเราจะโชคดีพอสมควรเลย เพราะว่าใจกลางของ Ancient City อยู่แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นก็หย่อนตัวลงไป พร้อมกับเคลียร์บล็อกข้างๆสักหน่อย เพื่อความชัวร์มาเคลียร์บล็อกข้างบนนี้ด้วยก็แล้วกัน ทีนี้ก็น่าจะปลอดภัยแล้ว เพราะงั้นก็เริ่มปฏิบัติการได้เลย เคลียร์บล็อกที่อยู่เหนือ Reinforced Deepslate ให้หมด จดตำแหน่งที่ต้องขุดลงมาใหม่ กลับขึ้นมาด้านบน และขุดลงมาใหม่ เกมคุณภาพจริงๆ โอ้ ดูเหมือนว่าเราจะกลับลงมาถึงแล้วล่ะนะ แวะขึ้นมาวาง obsidian กันไว้ ทีนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนเวอร์ชั่น Transition เท่ไหมล่ะ เอาล่ะเริ่มขโมยกันเลยดีกว่า เริ่มจากผลักมันขึ้นไป สร้างเครื่องบินด้วย piston เสร็จแล้วก็เปิดใช้งาน ส่วนที่เหลือก็รอ ตื่นเต้นสุดๆเลย เอาล่ะทีนี้ก็ขึ้นมาถึงข้างบน ต่อไปก็คือการเปลี่ยนทิศทางของเครื่องบิน และจะบอกอะไรให้ ผมใช้เครื่องบินไม่เป็นด้วยซ้ำออกตัวได้ก็บุญแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็เปลี่ยนทิศทางอีกรอบสองรอบ ทีนี้พอเครื่องบินลงไปก็น่าจะอยู่ในจุดที่เล็งไว้พอดี เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า เมื่อกี้ไม่มีอะไรเป็นแค่ภาพลวงตา ผมคำนวณถูกแน่นอนอยู่แล้ว เท่านี้ก็เรียบร้อยกลับมาเวอร์ชั่นเดิมได้เลย เพราะฉะนั้นก็เป็นอันเสร็จสิ้นกับภารกิจ Reinforced Deepslate เพื่อบล็อกเดียวเราต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ก่อนจะไปหมวดหมู่ต่อไป มาวางของที่ได้ติดไม้ติดมือกลับมาก่อน และดูเหมือนว่าน้ำผึ้งของเราจะสามารถเก็บเกี่ยวมาวางได้แล้ว ในเมื่อได้น้ำผึ้งมาแล้วก็วางรังผึ้งไปด้วยเลย ทีนี้ก็แวะมาหา sniffer เพื่อมาเช็คว่า sniffer ขุดพืชมาบ้างหรือเปล่า ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะได้เพิ่มมาหนึ่งอัน ต่อมาก็เก็บพืชที่มีอยู่แล้วมารวมไว้ในกล่อง และเดินทางเก็บพืชผักที่อยู่ไม่ไกลจากบ้าน แวะมาหาเต่าและขโมยไข่ที่อยู่มานานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ แต่ว่าเราต้องใช้4ฟอง เพราะฉะนั้นก็ผสมพันธุ์เพิ่มไว้เลย โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีให้ขโมยอีกแล้วแฮะ บินมาแถวบ้านและเก็บเถาวัลย์ไว้สักอันหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งในการบินหาหมู่บ้าน spruce เผื่อว่าจะมี tall fern ให้เราเอาไปวางได้ แต่ผมก็เพิ่งรู้ตอนนี้นี่แหละว่ามัน bone meal ได้ ดีนะลองก่อนไม่งั้นน่าจะหาเป็นชั่วโมง พอกลับบ้านมาก็แวะมาหาน้อง sniffer แล้วได้ pitcher plot เพิ่มมาอีกหนึ่งอัน เสร็จแล้วก็ทำการไล่เก็บพืชผักที่ยังเหลืออยู่ บินโฉบใบบัวแบบเท่สุดๆ แล้วก็มาต่อกันที่ Mushroom Island เพื่อมาเก็บพืชผักในถ้ำ Lush Cave ก่อนจะกลับก็ไม่ลืมที่จะมาเก็บ Sea Pickle เพิ่ม พอกลับมาถึงบ้านก็ดูเหมือนว่าจะมีคนมาเซอร์ไพรส์ ผมก็เลยขอบคุณเขาทั้ง 4 คน และจะดูแลม้าพวกเขาอย่างดี ห่างหายกันไปแป๊บหนึ่งกลับมาดูน้องเต่า และดูเหมือนว่าน้องเต่าจะมีไข่ให้ขโมยพอดีเลย ทีนี้เราก็ขาดแค่อย่างเดียว นั่นก็คือ Torch Flower ที่ผมไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากรอโชคชะตา เพราะฉะนั้นระหว่างนี้มาหา froglight กันดีกว่า เริ่มจากสร้างประตูนรกให้มาโผล่ที่ biome น้ำแข็ง แถมตัก powder snow ไว้สักหน่อย ต่อมาก็กลับมาสร้างประตูอีกที่หนึ่งเพื่อให้มาโผล่ biome swamp ที่มีกบอยู่ ให้ slime ball น้องทั้งสองตัว วางน้ำและรอ ดูเหมือนว่าเด็กๆจะออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็ได้เวลาลักพาตัว ก่อนจะกลับอย่าลืมมาพาน้องกบส้มไปด้วย และผูกไว้ตรงนี้ มาต่อกันที่ biome น้ำแข็ง ปล่อยลูกอ๊อดลงไป ให้กิน slime ball จนโต แล้วก็ดันเข้าประตู เสร็จแล้วก็พาไปอยู่ที่เดียวกัน ที่เหลือก็แค่กบที่ผมขังไว้ตั้งแต่ตอนแรก เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ได้จับมาบูลลี่ แค่จับมาใช้งาน เข้าประตูไปและเดินทางมาอยู่กับเพื่อนดีกว่า ทีนี้ก็กลับมาเตรียมของสำหรับการสร้างฟาร์ม เพราะฉะนั้นก็มาเริ่มสร้างฟาร์มกันเลย ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นฟาร์มที่สร้างยากอะไรมาก สร้างแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้ว แล้วคือผมก็ขี้เกียจด้วย เพราะจริงๆฟาร์มนี้ต้องมีกบ 12 ตัว แต่ผมมีแค่ 3 ซึ่งมันก็ใช้ได้เหมือนกันแค่ช้ากว่าหน่อย และแน่นอนว่าผลลัพธ์ก็ดีสุดๆเลย ขอ froglight ทั้ง 3 อันไปก่อนก็แล้วกันนะ และอย่าลืมเอามาวางให้เรียบร้อย เอาล่ะเพราะฉะนั้นผมจะมายืน AFK ในนี้ เพื่อให้น้องๆ sniffer ได้ขุดดินกัน ใช้เวลาไปนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ได้มาแล้ว Torch Flower กลับไปเตรียมการวางบล็อกกันเลยดีกว่าปู pressure pot เก็บไว้ก่อน หยิบ Torch Flower ที่ตั้งโชว์มาสักพัก และมาเตรียมความพร้อมจุดวางบล็อกกันเลยดีกว่า เท่านี้ก็น่าจะพร้อมวางบล็อกกันแล้ว แวะ wax copper ขโมย beacon เตรียมบล็อก iron แล้วเริ่มออกตามหา deepslate emerald ดีกว่า โดยวิธีก็คือผมจะเดินทางมาที่ biome ภูเขา และขุดลงไปที่ Y0 หลังจากนั้นก็สร้าง beacon และเริ่มขุดหากันเลย แต่ผมว่าวิธีนี้น่าจะ work นะ เพราะขุดไปไม่กี่นาทีก็เจอแล้ว ออกจากบ้านพรุ่งนี้ UFO จะตกใส่ไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เก็บ beacon และกลับบ้านกันเลย และพอวางลงไปก็เรียบร้อย deepslate emerald ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแฮะ ก่อนจะไปทำอย่างอื่นต่อ แวะมาหา gold lichen เพิ่มกันก่อน คือว่าผมเผลอวางบล็อกทับมันไปก่อนหน้านี้ ไม่เป็นไรหาใหม่ได้ gold lichen เรียบร้อยที่เหลือก็แค่ไข่ sniffer แต่อันนั้นเราจะไว้หาที่หลังก็แล้วกัน กลับมาหยิบ snow powder ที่วางทิ้งไว้ แล้วก็ snow powder กับน้ำมาวางให้เข้าที่ ส่วนลาวาก็ไว้วางทีหลัง เพราะเดี๋ยวที่วางไปจะไม่เหลือสักอัน มาต่อกันที่หมวดหมู่ต่อไป บล็อกจากสีต่างๆ และแน่นอนว่าผมก็มีสีครบหมดแล้ว มาเริ่มกันที่การ craft กระจกก่อนเลย เสร็จแล้วก็มาหยิบขนแกะเข้า shulker box หลังจากนั้นก็ออกไปผจญภัยในที่ที่คุ้นเคย เพื่อขุดเทอราคอตตาเพิ่ม และระหว่างที่จัดของผมก็ค้นพบว่าผมมี nautilus shell ครบ 8 อันพอดี นั่นก็เท่ากับว่าผมสามารถ craft conduit ได้เลย โอเค กลับมา craft เทอราคอตตากันก่อน และยังไม่จบแค่นั้นเอาเทอราคอตตาที่ได้มามาเผา ทีนี้เราก็จะได้ glazed terracotta ต่อไปก็หยิบทรายกับ gravel มาเยอะๆเพื่อที่จะมาทำคอนกรีต และยังไม่หมดแค่นั้นเรายังมีเตียงกับป้าย และเทียนที่ต้อง craft อีก เพราะฉะนั้นก็ ส่วน shulker ก็เอาไว้ craft ทีหลัง craft ครบเรียบร้อยมาเริ่มวางกันเลยดีกว่า และนั่นคือการตัดต่อประมาณ 3 ชั่วโมง บอกเลยว่าการมาใส่เสียงบล็อกทีหลังทรมานสุดๆ กลับมาต่อกันเลยดีกว่า ขุด clay และเอาเข้าเครื่องเผา เสร็จแล้วก็หยิบ brick กับ chert ที่ได้มาจากการสำรวจ ซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างก็อยู่ในไลฟ์เหล่านี้เลย เอาละมา craft ของกันดีกว่า พอครบแล้วก็เก็บเข้ากล่องและมาวางกันเลย ทีนี้เราก็เลยแค่ 60 กว่าบล็อก แต่ก่อนจะไปบล็อกอื่นๆ มาเตรียมการสำหรับการหาหัวม็อบกันดีกว่า และเท่านี้เราก็มี trident ที่เอาไว้ใช้ตอนพายุโหมกระหน่ำแล้ว ต่อไปก็มาที่ Nether และสร้างประตูใน biome crimson ที่มี piglin อยู่ แต่ดูเหมือนว่าเราจะเกิดมาในถ้ำเพราะฉะนั้นก็ย้ายขึ้นมาข้างบนแทน ปิดหลุมนี้ไว้เพื่อความมั่นใจ เพื่อที่ตอนใช้งานจะได้สะดวกสะดวกที่เหลือก็แค่รอให้พายุโหมกระหน่ำมาสักรอบหนึ่ง เมื่อกี้ไม่โดนได้ไง เพราะฉะนั้นระหว่างนี้craft บล็อกแร่แล้วมาวางกันก่อนเลย ทีนี้ตรงนี้ก็จะเหลือแค่บล็อก netherite เท่านั้น แต่ก่อนจะไปหามาเปลี่ยน layout กันนิดนึง พอดีว่ามันวาง copper ไม่พอ และแล้วปัญหาในอนาคตก็เป็นปัญหาปัจจุบัน เยี่ยมไปเลย ประมาณนี้ก็สามารถวาง copper ได้แล้ว เอาล่ะกลับมาเรื่อง netherite block แวะมาที่ฟาร์มแกะและตุนเตียงไว้เยอะๆเสร็จแล้วก็มาที่นรกและหาจุดที่จะขุดลงไปที่ Y12 ขุดทางตรงยาวๆ แล้วก็เริ่มระเบิดกันเลย เจอแล้ว 1 อันขาดอีกแค่ 35 อันเท่านั้นเอง รู้สึกใช้ชีวิตคุ้มสุดๆไปเลย1 ชั่วโมงกับเตียงอีก 200 อัน ผมก็ได้มาแล้ว Ancient Debris เกือบ1 stack แต่ก่อนจะกลับก็แวะมาฟาร์มหัว Wither กับถ่านสักแป๊บหนึ่ง พอเสร็จแล้วก็กลับมาที่บ้าน และเอา Ancient Debris มาเผา หลังจากนั้นก็หยิบมา craft รวมกับทอง เท่านี้เราก็ได้ Netherite Ingot มา 13 อัน ทีนี้ก็แบ่งมา 9 อัน แล้วเอามารวมเป็น Block of Netherite และที่เหลือก็แค่เอาบล็อกมาวางบล็อกแค่นี้หารู้ไหมกว่าจะได้นี่เป็นชั่วโมง เอาล่ะมาเตรียมความพร้อมรอพายุโหมกระหน่ำกันก่อนเลยดีกว่า หมูหันรอโดนระเบิดเช็ค creeper หลายๆตัวรอระเบิดหมูหัน เช็ค ซอมบี้ที่อยากจะโดนระเบิดเลยเดินมาหาเอง เช็ค และสุดท้ายโชคของผมที่ดีสุดๆ ไม่เช็ค รอจนเหงือกแห้งในที่สุดฟ้าก็ผ่าสักที ได้เวลาทำตามแผนทำให้ฟ้าผ่าใส่ creeper ทีนี้ก็ทำให้ระเบิดใส่ซอมบี้ skeleton และ creeper ส่วน piglin ก็พามาที่ overworld ทีนี้ก็ต้องแข่งกับเวลาก่อนที่ piglin จะกลายเป็นซอมบี้ ซึ่งดูเหมือนว่าครั้งนี้จะไม่ทัน ไม่เป็นไรเริ่มต้นกันใหม่ ออกจากประตูมาและรีบยิงเรือให้แตก และทีนี้ก็ เท่านี้เราก็ได้หัวที่หายากที่สุดในเกมมาแล้ว เดินทางไปหาหัวอย่างสุดท้ายกันเลยดีกว่า ซึ่งหัวอันนั้นก็คือหัว enderdragon ที่อยู่หน้าเรือ End Ship ต่อบล็อกมาเก็บและทีนี้ก็เรียบร้อย แต่ก่อนจะกลับไปวางออกมาตามหาไข่ sniffer กันก่อน ถึงมันจะวางไม่ได้แต่อย่างน้อยผมก็อยากเอาไปแปะไว้ และต้องขอขอบคุณมิโดริยะที่บอกว่ามีเค้กไหมครับ ถ้าไม่อย่างนั้นผมคงลืมไปแล้วว่ามีเค้กอยู่ในเกมนี้ด้วย ขอบคุณมิโดริยะ และแน่นอนต้องขอบคุณทุกคนที่มาดูตอนไลฟ์เช่นเดียวกัน เอาล่ะยืมไข่อันนี้ไปก่อน คอลเลกชันของเราจะได้ดูสวยๆ ทีนี้ก็วางบล็อกอันตรายที่เก็บไว้ลงไปก่อน และท้ายที่สุดมาวางหัวกันเลย และเท่านี้เราก็เก็บครบทุกบล็อกในเกม Minecraft แล้ว แต่เดี๋ยวนะ ทำไมเลขซ้ายบนมันยังไม่เต็มอะ